ปลาทูก็ใกล้สิสุกแล้วจ้ะ แล้วก็สิมี หมูหมูย่างนำเด้อค่ะ เอาไว้กิน กับข้าวเหนียวนำมื้อนี้ข้าวเที่ยงพี่น้องอาหารเที่ยงสิก็สิมีส่ำนี้ล่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้กะ ป่นปลาเด้อค่ะทอดปลา ทูสด แล้วก็ ข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้องข้าวเหนียวหนึ่งข้าวเหนียวคือเก่าเนี่ย เอาไว้กินกับป่นนะคะมื้อนี้หนึ่งข้าวเหนียวแล้วก็ทอดปลาทูสด สิป่นนะคะ ไปติดตามขั้นตอนต่อไปเลยจ้าตำพริกนะคะพริกสุกแล้วนะคะพริกที่ว่าขั่วเมื่อกี้นี่นะคะ ตำให้มันละเอียดเนาะกะสิมีสาวจันกะสิใส่ไอ้ กระเทียมนะคะเทียมแล้วก็ใบมะกรูดนะคะใบมะกรูดแล้วก็ถั่วเน่านะคะถั่วเน่าของคนเหนือนะคะ ละเอียดแล้วแล้วก็เฮาก็ ไปแกะเอเนื้อปลาเนาะค่ะที่มันสุกแล้วมาตำต่อนะคะนะ เนี่ยค่ะไข่ปลาเฮาก็ใส่ไปนำ ไข่ปลา ไข่ปลาทูสด แกะก็ต้องระวังเนาะเพราะว่าไอ้ ก้างมันหลาย แกะใส่ครก สาวจันก็ใส่ไอ้ป่นป่นปลาทูสดนี่สาวจันใส่ไอ้ถั่วเน่านำเด้อค่ะ ถั่วเน่านี่คน คนเหนือเพิ่นสิรู้จักนะคะถั่วเน่านะคะ ปลาตัวใหญ่ แกะเสร็จแล้วนะคะพี่น้องเราก็ตำเลยค่ะ ตำให้มันละเอียดก่อนเนาะเราจังค่อยปรุงพี่น้องปรุงก็ มีน้ำปลาร้านั่นแหละค่ะ น้ำปลาร้าเฮาแล้วก็ไอ้ ผงนัวเฮาน่ะส่ำนี้นะคะ ไผมักบักนาวก็บีบบักนาวไปจักหน่อย กิน แนวเนี่ยมันก็ แซ่บนะคะ กินข้าวได้หลาย ผู้ใดมักใส่น้ำหลายก็ใส่น้ำเนาะป่นแหม ป่นปลาทูเฮาก็แล้วแต่เฮามักเนาะเฮาเฮ็ดตามใจเฮามัก ผู้ใดมักแขนก็บ่ต้องใส่น้ำหลายใส่น้ำพอเหยาะๆ เนี่ย บัดนี้เฮาก็ปรุงเนาะพี่น้องเนาะ เหี่ยเด้อล่ะบัดนี้ ใส่น้ำปลาร้าเนาะค่ะ อุ้ย ใส่น้ำปลาร้าจักทัพพีหนึ่งพี่น้อง เนี่ย เทลงไปน้ำปลาร้าเฮา ทัพพีหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวมันสิเค็ม นะคะ แล้วก็ผงนัวพี่น้อง ผงนัวก็ใส่ลงไปใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย ซ้ำนี่ นะคะ โอเคแล้วก็เฮาก็ คนเข้ากันนะคะเนาะ มาพบมาเบิ่งกันขั้นตอนต่อไปนะคะปรุงคนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะตักใส่ถ้วยได้เลยนะคะ นะ เป็นตาแซ่บบ่เจ้าว่าคอยมักแขนๆพี่น้องคอยบ่ได้ใส่น้ำเด้อคอยมักแบบแบบแนวนี้นะคะผู้ใดมักแบบ จงเลงจงเลงกะ ไอใส่น้ำเนาะค่ะเนาะ กินแนวนี้ละมันจังสิแซ่บ นี่ใส่ถ้วย พร้อมเสิร์ฟเลยเด้อพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่หมู่เจ้าว่า หมูดาด หั่นหมูใส่จานบัดนี้พี่น้อง หม่องกระดูกมันจะ ต้องระวังนะพี่น้องนะ เนี่ยกระดูกมันเฮาก็เลาะเอา หม่องไหนมันมีกระดูก มันสิพลอยได้เพราะว่าเฮาเฮาหมักไว้หมดคืนน่ะ เฮาหมักหมูแล้วเฮาก็เอาไปแช่ ตู้เย็นไว้พี่น้องหมดคืนนั่นล่ะ เช้ามาเฮาก็มาย่างหรือว่าเอามาดาดก็ได้ มันสิพลอย มันสิบ่ไอ้บ่แข็งนะเห็นบ่ ซิมก่อน อืม แซ่บ หอมเครื่องเทศพี่น้อง เพราะว่าสาวจันเนี่ย มักใส่เอ ซอส แม็กกี้ แล้วก็ ซอสหอยนางรม ซอสหอยเนาะ แล้วก็ ซอส ขาวเนาะ อันนี้บองสันสะโพกมันเด้อพี่น้องมันจังสิบ่เนี่ยมันสิติดมันจังหน่อยแต่มันมันก็บ่ค่อยมีมันเด้มันสิบ่แข็งนะคะเนื้อถ้าเฮาซื้อติดสะโพกนะมันเนื้อมันสิบ่แข็ง เนื้อมันสินุ่ม ติดมันจังหน่อยถ้าสมมติว่าบองเอ บองอกมันน่ะ มันก็แล้วแต่บอง สัดส่วนของ สัตว์เด้อพี่น้อง ถ้าสิเลือกซื้อแบบเนื้อหมูแบบบ่ให้มันแข็ง มี เครื่องหมักกับ กระเทียมนะคะกระเทียมแล้วก็เขาเอิ่นว่าอหย่างนะเอ กระเทียมแล้วก็ เออโอ้ยสาวจันนึกบ่ออก โขลกเข้ากันนะนะกระเทียมเออหยังนะขิงเฮาน่ะนะคะเออ ขิงเฮากับโขลกให้มันละเอียดเฮาก็เอามาหมักใส่กันมีซอสหอยซอส แม็กกี้ซอส ขาวซ้ำนี่ล่ะพี่น้องหมักไว้หมดคืนเด้อมันจังสิ นุ่มหมูนะ เรียบร้อยแล้วจ้ะ